ความเป็นเจ้าของพื้นที่ที่มันจะหายไป งงไหม งง
นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
1800.
โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมกับ LINE เกมเศรษฐีนะฮะ วันนี้ก็มีอัปเดตอีเวนต์การ์ดตัวละครมาใหม่นะฮะ แล้วจะไปดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะ <laughs> โอเค ฮันเชยองเหรอ น่าจะอ่านว่าฮันเชยองนะ น่าจะอ่านถูก <laughs> โอเค ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วย อีเวนต์นี้น่าจะเป็นการสุ่มล้วนๆนะครับผม สุ่มกล่อง 200 เพชรนั่นเองนะ ก็ใช้เป็นปืนกลนะครับผม 1 2 3 4 นะครับผม 1 ถึง 4 นั่นเอง แลกทองนะครับผม 1 อัน แลกทอง 1 อันใช่ไหม แล้วก็เอาทอง 1 อันมาบวกกับ 1 2 3 ได้ตัวธรรมดานะครับผม แล้วก็ เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้นะ ไม่ต้องตัวธรรมดาก็ได้นะ จริงๆอ่ะ ใช่ แล้วก็อัพเป็น3 เอาปืนสีทอง3อัน อัพเป็นตัว dark เลยดีกว่า ส่วนอัปเดตก็มีแจก แล้วก็มีอีเวนต์ท่องแผนที่ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เดิม ผมยังไม่ได้รับ <laughs> เราไปดูชมความสามารถเขาหน่อยละกันนะว่าโหดหรือเปล่า แต่ผมได้ข่าวจากคนดูเมื่อคืนคุณซีบอกว่าให้รอสิ้นเดือนจะมีตัวโหดเข้ามานะฮะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้พวกเราก็ควรจะข้ามกันไปลองดูเอฟเฟกต์เขาว่าโหดเหลือล้นแค่ไหน เอฟเฟกต์ skill แรกนะครับผมเป็นเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส 90% สร้างพื้นที่ปฏิบัติการ พื้นที่ปฏิบัติการทำอะไรได้บ้างเอ่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะสร้าง landmark โอกาส 60% สร้างพื้นที่ปฏิบัติการเพิ่มนะผมใน turn ของฉันถ้าตกพื้นที่ภารกิจของตนเองจะได้รับการยกเว้นค่าผ่านทาง พื้นที่ปฏิบัติการไม่ถูกสร้างในตำแหน่งที่ตัวละครของฉันอยู่ ผู้เล่นแต่ละคนสร้างได้สูงสุด 5 อัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ปฏิบัติการของฉัน หรือเกิดการเปลี่ยนแปลง ความเป็นเจ้าของพื้นที่ที่มันจะหายไป งงไหม งง <laughs> ในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม แบบสุ่มนะผม ก็คือ มันจะสุ่มพื้นที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม แล้วก็เมื่อตกพื้นที่นั้นจะยกเว้นค่าผ่านทาง มั้งนะ เป็นตัวละครใหม่ที่เอฟเฟกต์ ผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่เคยดูตัวนี้มาก่อนนะก็เลยไม่รู้ แล้วเกาหลีน่าจะเข้าแล้วผมน่าจะมีคนเคยลองเล่นแล้วว่าเป็นยังไงนะ เมื่อตกพื้นที่ปฏิบัติการใช้ระเบิดควันหรือไอเทมเฉพาะตัวได้อ๋อนี่น่าจะเป็นเอฟเฟกต์แบบพ่วงกันอะสร้างระบบสร้างพื้นที่ปฏิบัติการแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ที่2ต่อนะครับผม ระเบิดควันนะครับผมระเบิดควันอยู่ต่อเนื่อง3 turn และไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ระเบิดควัน มันยกเว้นค่าผ่านทาง พื้นที่หน้าหลัง3ช่องนะครับผม เมื่อเป็นความเป็นเจ้าของเมื่อเปลี่ยนความเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ติดระเบิดควัน จะหายไปแม้จะยังคงเหลือ turn ต่อไปก็ตาม ก็คือยกเว้นค่าผ่านทางนั่นเองระเบิดควัน แล้วก็ไอเทมเฉพาะตัวนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ภารกิจสามารถสุ่มรับ1ใน3 skill ได้นะครับผม เมื่อทอยลูกเต๋า 85% เลือก ข้างหน้าหรือข้างหลังและทอยได้นะครับผมก็คือไปหน้าหรือหลังก็ได้1ครั้ง มีผล1 turn เมื่อ double มีผล2 turn โคตรจะงง ใน turn ของฉันนะผมเมื่อตกพื้นที่ตัวเองโอกาส 75% ขังคุกฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดภายในแถวรับ 70% ของค่าก่อสร้างจำกัด1ครั้งใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ตัวเองโอกาส 80% ย้ายทันทีในแถว โอกาสทอยเต๋า1ครั้งจำกัด1ครั้ง นี่แค่เอฟเฟกต์แรกนะ มันเหมือนเอฟเฟกต์มันเยอะมากเลยนะครับผมเยอะจัดๆเลยนี่แค่ skill แรกนะดู skill ที่2นะผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีโอกาส 80% นะครับผม ขโมยความแม่นยำผู้คุมเต๋า ลดความควบคุมเต๋าของตัวละครฝ่ายตรงข้ามลดลง 90% และเพิ่มความหู หู หู โหดจริง ก็คือขโมยความแม่นยำลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้ามมา 90% แล้วเพิ่มให้เรา 90% นะครับ หู จะแม่นขนาดไหนวะ ก็คือแบบถ้าเกิดคนทอยแบบเป๊ะๆก็น่าจะชัวร์เลยอะ เป็นเวลา1 turn นู่นนะเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เพิ่มหรือลดความสามารถไม่สามารถทำ ซ้ำได้และอัพ เสมอ และอัปเดตเสมอ การเพิ่ม ขึ้นซื้ออะไรล่ะของค่าความสามารถจะลดลงเมื่อสิ้นสุด turn ของฉันและลดลง ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามกับรับการ์ดดวงกำหนดก็คือรับการ์ดดวงนั่นเอง ให้ผมวิเคราะห์ว่าโหดหรือไม่อย่างนั้นน่ะล่ะ ผมว่าอาจจะโหดนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาดีไหมแต่ มันน่าจะโหดนะมันมีทั้งยกเว้นมี ขังมีทอยเลือกหน้าหลังเองมัน skill มันเยอะจัดแล้วยังไม่รวม buff ด้วยนะเดี๋ยวไปดู buff ก่อน โอ้โห คือแบบมันเหลือเกินอ่ะ skill มันเยอะเกิน ดูดิ แค่ skill แรกก็เหมือนมี3 skill แล้วอ่ะ1 2 3แล้วอัน2ก็มีอีก2อันโอ้โหจัด buff นะเมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มกำลังทาง2เท่าโอกาส5%ย้ายทันทีภายในแถวเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 60% ชาร์จโล่สูงสุด2ขั้นโอ้ เชดโด ตัวธรรมดานะผมโอกาส 10% อุ้ย ห่างกันลึบลับเลยตัวธรรมดากับตัว dark อ่ะคือถ้ามีเพชรก็หา dark เลยจบๆนะครับผม อ่ะแล้วเรามาดูอัปเดตอย่างอื่นบ้างนะ อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับผม โปรโมชั่น วันจันทร์นะผมเวลา 5 โมงถึง เที่ยงคืนนะครับผม RP แต้มคูณ2นะครับผมตำแหน่ง 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งโกยเพชรโกยทองนะวันจันทร์นะวันจันทร์ เฉพาะผมที่เมิร์ฟโอเควันพุธนะครับผมก็คือวันจันทร์กับวันพุธเหมือนเดิม โกยทองคูณ2เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งโกยเพชรโกยทองนะครับ หมด7อันดับระยะเวลาแป๊บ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 ที่เครื่องรางแป๊บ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 ชนะรอบโลก อันนี้ไงอีเวนต์ห้ามพลาดนะครับผมชนะรอบโลก เล่นแผนที่โลกนะชนะ1ครั้ง50เพชรวันที่24เมษายนก็คือพรุ่งนี้นะผม พรุ่งนี้ถ้า ชนะแผนที่โลกนะย้ำว่าโลกเป็นแผนที่ที่ผมรักมากเลยจริงๆอะผมชอบไทยที่สุดนะครับผมแต่ไทยโดนเอาออกไปโคตรน่าเสียดาย แล้วก็เลยชอบโลกนะครับผมเป็นแผนที่ที่2นั่นเอง ชนะ1ครั้ง50เพชรชนะ2 50เพชรเหมือนกันก็คือได้100เพชรนั่นเองนะครับผมควรทำควรเล่นนะพรุ่งนี้นะ ชนะ3ครั้งนะผมตาประทับแผนที่ B1 อันนะผมแลกเก็บไว้แลกลูกบาทเพชรนั่นเองนะผมแล้วก็วันที่25 24 25 26 3วันติดนั่นเอง แต่วันที่2เฮ้ยวันที่25เล่นเป็นอุโมงค์น้ำนะครับผม โอ้100เพชรกับ300ลูกอมดาวเยอะ อย่าลืมห้ามพลาดเด็ดขาดนะอันเนี้ย แล้ววันที่26วันที่3นั่นเองนะผมเป็นแผนที่อารีนา300ลูกอมดาวกับ100เพชรเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือรวม3วันได้300เพชรนะครับผมแล้วก็600ลูกอมดาว เยอะ ส่วนตราประทับนะผมมีเว้นแลกเปลี่ยนนะ มีเป่ายิงฉุบมาด้วยนะผมเป็นวันที่26นะ ถึงวันที่30นะผมอีเวนต์เป่ายิงฉุบ ก็ใครที่ดองเป่ายิงฉุบไว้ก็อย่าลืมมาจัดการกันด้วยนะฮะ อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะผมเมื่อมี B 3อันแรก5โอ้โห ก็รู้อยู่มันน่าจะออก100เพชรอยู่แล้วอ่ะมัน100ถึง3ไอ้1,000ก็น่าจะออก100แหละก็ไม่ต้องดูถึงหรอกนะก็ดูแค่เนี้ยข้างหน้าตราประทับแผนที่ B นะผม3อันได้100เพชรตราประทับ B 6อันได้300เพชรเพราะฉะนั้นเก็บให้ครบ6อันดีกว่า อือฮึ โอเคสำหรับก็จะมีประมาณนี้นะผม รองเท้ากับดักผ่านมาแล้ว อือฮึ แล้วมาดูของที่เขาแจกกันบ้างนะฮะ อัปเดตครั้งนี้แจกอะไรบ้างนะไม่มีเลยไม่แจกเลย ก็คือต้องเล่นอย่างเดียวนะฮะไม่แจก ไม่แจก ไม่แจกอะไรเลยผมพูดความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะผมว่าตัวนี้อาจจะโหดนะครับผมแต่ยังไม่ถูกใจผมนั่นเองแต่ถ้าคนเอามารีวิวแล้วมันโหดก็อาจจะ กลับมาหาอีกทีนะฮะแต่ตอนนี้ยังคิดว่าอยากก่อนเพราะว่ามีข่าวมาว่าสิ้นเดือนจะมีตัวละครที่โหดจะจัดมานะครับผม ผมว่าจะรอสิ้นเดือนดีกว่านะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะผมฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยจริงๆ แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปอื่นๆของผมด้วยที่ไม่ใช่เกมเศรษฐีก็ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะวันนี้ไปก่อน บาย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะขอบใจบายรักนะ